สวัสดีจ้า พามาเบิ่งคาบงูจ้ะ คาบงูอยู่โพน ตัวยาวๆ แต่ว่าตาเห็นโตเพิ่นอยู่จ้ะ เพิ่นเลื้อยเข้าไปในโพน นี่ลูกสาวเอาคาบมา ไปเห็นคาบมันยาว เพิ่นเอามา ยาวอีหลีแต่จะไม่เกือบสองเมตรพู้นเลย มันเกือบสองเมตรได้มัน ความยาว หนูเอาหนูละเอาคาบมาเรียง หนูเอาคาบมาเรียงเบิ่ง ยาวดีจ้ะ น่าจะเป็นงูสิง ยาวขนาดเกือบสองเมตรไปแล้วหรือว่า ตัวใหญ่อยู่ได้จ้ะ เพิ่นลอกคาบ ลอกคาบตัวใหญ่ อันนี้ ท่อนหัวเพิ่น ตัวใหญ่ไหม ใหญ่ดีขนาดจ้ะ โอ้ เพื่อเป็นตาย้าน งูสิง เรียกเรียนในโพนอีบก้างเข้าโพนไปแล้วมัน แต่ก็จะ ไปอยู่ใส่ แค่นี้ก็น่าจะเนาะ มีแต่พ้อกันโอกาสหน้าจ้า สวัสดีค่ะ